ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับ สี่ คดีสำคัญเดือนมิถุนายน คดีคุณทักษิณเมื่อวานศาลอาญารัชดาก็ประทับรับฟ้องคุณทักษิณความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และก็พรบคอมพิวเตอร์ให้ประกันตัวคุณทักษิณด้วยวงเงิน ห้าแสน แต่ขอยึดพาสปอร์ตและก็ห้ามไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศ ส่วนคดีต่อมาก็คือคดีศาลปกครองกลางขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวิเคราะห์กรณีมีการร้องเรื่องการเลือกสวเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญศาลก็บอกว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญและการเลือกตั้งสวสามารถเดินหน้าต่อไปได้ คดีที่สามก็คือคดี สี่สิบ สวร้องถอดถอนนายกออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี เนื่องจากการตั้งคุณพิชิตชื่นบานเมื่อวานศาลก็ให้ส่งพยานหลักฐาน แล้วก็หน่วยงานเนี่ยของเพิ่มเติม ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็นัด พิจารณาครั้งต่อไปในวันที่ สิบ กรกฎาคม สุดท้ายก็เป็นคดียุบพรรคเมื่อวานศาลก็นัด ให้มีการส่งพยานหลักฐานเพิ่มเติม แล้วก็ขอให้มีการประชุม แล้วก็นัดต่อไปในวันที่ สาม กรกฎาคม แล้วก็ขอให้ทั้งสองฝ่ายก็คือก้าวไกลกับกกตมาตรวจพยานหลักฐานวันที่ เก้า กรกฎาคม